อุ๊ย ปิ่นเก็จมณี โพสต์ฝากไว้ให้คิดกินใจมากหลังกลับมาใช้นามสกุลเดิม ลือหนาหูกันมาสักระยะเมื่อ เจตรินปิ่นเก็จมณี โดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่า จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่นเก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิม และเมื่อเข้าไปในช่องติดตามอินสตาแกรมของทั้ง เจตรินปิ่น เกตมณี ก็ได้มีการ unfollow กันแล้ว และต่อมาก็ทำชาวเน็ตต่างเริ่มเอะใจ เมื่อปิ่นเก็จมณี ได้โพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้อง หลังลืออยากกลับมาใช้นามสกุลตัวเองโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าคิดถึงบ้าน คิดถึงห้องนอนของตัวเองพร้อมอีโมจิทำหน้าเศร้า และล่าสุด ปิ่นเก็จมณี นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ฝากไว้ให้คิดกินใจมากหลังลือหย่า กลับมาใช้นามสกุลเดิม โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า บางคนไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พี่น้องแต่ดีกับเราเหลือเกิน ถ้าเจอคนเช่นนี้รักษาเขาไว้ให้ดี